พอเพลินชนะนะคะ อ่า
Porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Porjai family
family
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เราจะมาเล่นเกม ชื่อว่า
เป็นเกมรูปแบบความคิดสร้างสรรค์นะคะ อันนี้นะ มีคนให้ของขวัญน้องๆมานะคะหม่าม่าก็เลยเอามา รีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า ของเล่นอันเนี้ยมันเล่นยังไง แล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเนาะ แล้วก็ อันเด็กอันนี้นะคะจะเป็น เดี๋ยวให้น้องๆแกะให้ดูก่อนดีกว่าเนาะว่าข้างในเป็นยังไงอ่ะต้องช่วยแกะ
รูปแบบให้เลือก หกสิบ รูปแบบเลยนะคะ
นี่ค่ะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีตัวต่อเหมือนตัวต่อเตอร์ติสนะคะ สมัยก่อนที่เราเล่นกัน
หยุดหยุดหยุดก่อนค่ะ
ก็ข้างในเขาก็จะมีช่องนะคะ
นี่ค่ะ
ใส่การ์ดนะคะ อ่า พอใจเอาการ์ดให้ เพื่อนๆดูนะคะนี่
นี่นะคะ สมมติว่าเช่นตัวนี้เลย
มีการ์ดทั้งหมด
หกสิบ ใบค่ะ มีหกสิบ
อ่า
รูปแบบนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวให้พอใจแกะให้ดูนะคะ ตอนนี้มันยังห่อพลาสติกอยู่
ถ้าคุณคิดว่ามันยากเกินไปนะคะ สามารถพลิกไปด้านหลังได้เลยค่ะ จะมีบอกอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูเลยนะคะ ว่าเล่นยังไง เดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ นี่เริ่มสลับแล้วนะคะ
ไป
เริ่มสลับแล้วนะคะ
อ่ะโอเค
โอเคมามาก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเล่นพร้อมกันเด็กๆแล้วกัน
ลูกเป็นหมา
อ่ะ แล้วเอาตรงนี้เลยนะคะ
เอ้ย เดี๋ยวนี่นี่ต้องใส่ในลิ้นชักค่ะ
ดูนะคะ จะทำอะไร
ใส่ในลิ้นชักค่ะลูก แล้วเราก็หยิบจากลิ้นชักมาทีละใบ เดี๋ยวมาจะช่วยนี่
โอ้ดูมามะสับไพ่คล่องมากนะคะ
ไม่ใช่ ปล่อยชวนก่อนปล่อยชวนก่อนใครได้เล่นก่อน
ปลา ปลา
ไปยิง
ยิ
ชุบ
ชื่อ
ยิง
ยิชื่อ
ชุบ
อ่าจีจีชนะจีจีเล่นก่อนนะคะเพื่อนๆต้องรอนะคะอ่าจีจีจะเป็นคนเลือกใบแรกนะคะ
เลือกใบอะไรอะคะ
อ่ะเลือกใบแรกเลย ทีละใบเลยอีเลยนะคะ นี่นะคะใบแรกจีจีได้ลายนี้นะคะ อ่าจีจีเริ่มต่อเลยค่ะ อันนี้เป็นการฝึกทักษะเด็กๆในการใช้กระบวนความคิดนะคะ ครั้งแรกเดี๋ยวเราให้จีจีลองดูก่อนนะคะ แต่ตาต่อไปหมาม่าจะกำหนดเวลานะคะ หนึ่งนาที ในการต่อหนึ่งภาพ
ฮะ
ให้จีจีลองทดสอบดูก่อน
ค่ะ
ว่าสำเร็จไหม
จะเป็นไปได้หรอคะหนึ่งนาทีในการต่อภาพ
อ่าเรามาลองดูกัน อ่าตาพ่อเพื่อนแล้วค่ะ อันนี้เราจะเริ่มจับเวลากันเลยนะคะพ่อเพื่อนหยิบการ์ดขึ้นมาเลยค่ะ ได้การ์ดเบอร์ที่ยี่สิบแปดเอาเป็นภาพอะไรโชว์เพื่อนๆดูค่ะ
อ่าไหนโชว์เลยคะ
เป็นภาพนี้นะคะ
โหง่ายอ่ะ
นี่ อ่า เดี๋ยวจะให้จีจีเป็นคนกดเวลา เดี๋ยวพึ่ง เอาเริ่มยัง
สาม เวลาสองหนึ่ง
สอง เอ
ตึ้ง
อพอกันต่อเลย นี่นี่นี่อันนี้อยู่ตรงนี้
เอา
อันนี้อยู่ตรงนี้ เออ เอาแล้วนี่สีเขียว สีเขียวลูกสีเขียวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูสิคะ ขอเพิ่นต้องแพ้จิจีแน่เลย
สีเขียวสองอัน เออนี่นี่เออ
เดี๋ยวจีจะแพ้เพลินเพราะว่ามาม่าไม่เพราะว่าพ่อเพลินมีตัวช่วย
แล้วก็สีเขียวอันเล็กนี่สีเขียวอันเล็ก
พอคิดว่าใครจะชนะคะ
อืม สีเขียวอันเล็กสีเขียวอันเล็ก
คิดว่าน้องชนะค่ะ
ใช่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขอเพลินได้เปรียบ
เออ แล้วก็สีเขียวอันใหญ่ นี่สีเขียวอันใหญ่ตรงนี้ ตรงนี้ เออ แล้วก็สีเขียวอันเล็ก ตรงนี้ตรงนี้ อืม แล้วก็สีเขียวอันเล็ก
เท่าไหร่เนี่ยคะ ป๊าป๊า
วางเลยสีเขียววาง
ตอนนี้สามสิบหกวิค่ะยังไม่ถึงนาทีหนึ่งนาทีลูก
วางเลยค่ะวางวางเลยวางเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาหาก่อนนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วตรงนี้อะคะ
ก็นั่นแหละ
นี่มุมนี้มุมนี้นี่
วินั่นคือวิลูก
นี่นี่อันอ้วนอันอ้วนอันอ้วน
แล้วเนี่ยคะ
นั่นมันเสี้ยววิ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืม
ห้าสิบสี่ห้าห้านะคะ
อืม แล้วก็ อันนี้อันนี้
ไหน
อันนี้อันนี้อันนี้
หนึ่งทีแล้วสิ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอออ่ะ
เออ
อันนี้อันนี้ตรงนี้
หนึ่งนาทีแล้วค่ะ
หนึ่งนาทีไปแล้วเพื่อนอันยาวนี่อันนี้อันนี้ เดี๋ยวเพิ่งไม่ใช่อันนี้ค่ะอันนี้อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้อืมแล้วก็อันนี้อันนี้ อันนี้ แล้วก็ อันนี้อันนี้
ทำไมพอเพลินดูรีบๆอะคะ
อันนี้อันนี้
โอ้
อันนี้ เอาอีกอันนึง
สองนาทีแล้วค่ะ
อุ้ยสองเลยนะ
ยังค่ะหนึ่งนาทีครึ่งอยู่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ พ่อเพื่อนใช้ไป
อืม
หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะคะ หมอบอกว่าหนึ่งนาทีมันเยอะไป
เร็วมันเร็วไปค่ะ
มามาขอเป็นสองนาทีแล้วกันนะคะตาจีจีสองนาที
อ้าว
ตาจีจีสองนาทีไงคะ ค่ะเมื่อกี้นะคะหนึ่งนาทีมันเร็วไปนะคะหมอมากับพอเพลินขนาดช่วยกันยังไม่ทันนั้นหมอมาขอปรับเวลาเป็นสองนาทีแล้วกันนะคะดูว่าจิจีนะคะจะทำได้เวลาดีกว่าของพอเพลินเมื่อกี้หรือเปล่าเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งนาทีสี่สิบวิค่ะ
อ่า มาดูกันนะคะว่าจิจีจะทำทันหรือเปล่าอ่ะให้จิจีเลือก
โอ้ได้ภาพยากแน่เลย
ให้จิจีเลือกภาพก่อนค่ะ อ่าจิจีเลือกภาพอะไร
โอ้ my god
Oh my god อ่า
Oh my god
ไหนไหนคะไหนคะรูปไหนคะ
พร้อมหรือยังคะ
อ่ะเหมือนเป็นเลขสี่เลยค่ะ
อ่า อ่า one two
ชี้
three พอเพลินกดเลย
หนึ่ง ถึงเวลา
อ่า จีจีโตแล้วนะคะหม่าม้าจะไม่ช่วยนะ ให้จีจีฝึกทักษะไปเองดูนะ จีจีใช้เวลาเร็วกว่าเพื่อนหรือเปล่า
มันต้องพิมพ์เร็วมาก
เมื่อกี้หนูเร็วมากใช่ไหม
อยากให้เร็วอ่ะ
เออ น่าหูจีจีไปไวเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งจะยี่สิบ
ไปไว
ยี่สิบสามวินาทีเอง
พี่จีไปไวอย่าช้ามาก
อ๋อเหรอ
ช้า ช้าเดี๋ยวไม่เร็วดิ
อืมหนูว่าจีจีทำทันสองทีไหมคะ
อืม ทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ
ไหนคะ
เนี่ยมัน
อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม
จะหมดเวลาแล้วนะ
ยังไม่ถึงนาทีเลยจีจีสู้สู้
อยากกดดัน จีจีสู้สู้จีจีสู้สู้จีสู้สู้
โอ้ยจีจีใกล้แล้วลูกโหเสร็จก่อนพ่อเบิร์ดแน่เลยอะ
สี่ทีเนี่ย จะหมดแล้วนะ
นั่นแหละจีจีเหลือลงสีนี่แล้ว
เอามาหมดแล้วต้องต่อแล้ว มัน
นี่ไงคะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ไงใส่มุมนี้
หนึ่งนาทีแล้วนะคะ
หนึ่งนาทีสิบวินาทีแล้ว
สิบนาทีแล้ว มันจะหมดแล้วนะ
อันนี้หรือเปล่าลูก อันเล็กๆหรือเปล่า
มันจะหมดนาทีแล้วนะ
มันไม่เหมือนกันอ่ะ
นี่ไง หนูต้องดูมุมนี้แล้ว นี่สีฟ้ามุมนี้แล้วค่ะ
ดูสิ
นี่ แล้วหนูค่อยใส่สีเขียวแล้ว นั่นแหละจะใส่สีเขียวแล้ว
จะสิบนาทีแล้วนะ
สามสิบแล้วนะ
สามสิบแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเสร็จแล้ว ก็ หยุด
อ้าวจีจีเลยเวลาน้องไปแล้วหนึ่งวินาทีแสดงว่าภาพนี้คู่กันใครชนะ พอเพลินชนะนะคะ ภาพต่อไปตามมากับน้อง ภาพที่สองของพอเพลินนะคะ อ้าวพอเพลินหยิบเลยกระโดดพอเพลิน
ให้ป๊าดูค่ะ
อ่านี่นะคะเอา
อุ้ย
ผิดด้านผิดด้านอีกด้านนึงอ่า
Three two
เอาสีฟ้าก่อนลูก
one
นี่
go
มันกลมนี้นี่อันนี้
จับเวลาแล้วนะคะ
อันนี้ อืม
เราไปแล้วพอใจกี่วินาทีคะกี่นาที
แล้วก็อันนี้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 ค่ะอันนี้อันนี้
หนึ่งนาทีสี่สิบหกค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
สี่
แล้วก็อันยาว
ใช่
สิบหกวิ
นี่อันยาวนี่อันนี้อันนี้ตรงนี้
ตอนแรกอะพอใจเนี่ย
อืม
เสร็จสี่เอ็ด
แล้วก็อันยาวนี่ ตรงนี้
แต่ว่ากดกันไม่ทันเลยไปสี่หกเลย
ตรงนี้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 
พอใจห่างกับพอเพลิน
แล้วก็ อันอันนี้อันนี้
เสี้ยววินาทีอันเดียวนะคะ
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้
เหรอคะ
นั่นแหละแล้วก็ตรง
ใช่
อือ
นี้
ค่ะ
หือ
แต่กลายเป็นสิบหกเพราะว่ากดไม่ทันนั่นเองนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีเขียวสีฟ้า นี่ตรงนี้ นั่นแหละ
มาตอนนี้ดูหม่าม้ากับน้อง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
พอใจก็
ช่วยกันต่อดีกว่า
สีฟ้า
นั่ง สวดภาวนาให้สองคู่นี้ไปถึง
ตรงนี้ ไม่ใช่ค่ะ
ห้านาทีไปเลยค่ะ
นี่
โอ้โห
อันนี้อันนี้
<laughs> มันยากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เดี๋ยวลูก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 
เฮ้ย เสร็จแล้วอะ
เดี๋ยวก่อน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 
เสร็จกันแล้ว
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ยังไม่หนึ่งนาทีเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่เอาหนูลายสีเขียวเลยเดี๋ยวสีเขียวสีเขียวไหน นี่
พอใจ เดี๋ยวตกมาแล้วค่ะ
อันเล็กอันเล็กอันนี้
เขียดเขียดเขียด
อันนี้อันนี้ อันนี้ อืมอีกอันหนึ่งสีเขียวเล็กอันนึงอืมอืมอืมอันนี้ อันนี้ อันนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อืมอันนี้ อันนี้ ตรงนี้ เออแล้วสีเขียวอันเล็กสองอันวางเลย วาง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 อีกอันนึง
เฮ้ยยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยอ่ะ
เอ้ย เอา
กันแล้วจ้า
หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวินาที
เอาพอเด็กๆเริ่มชินนะคะ เขาก็สามารถจับเวลาได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทักษะ
พอเพอเริ่มชินรู้ออกมาเริ่มชินค่ะ
<laughs> อ่า ต่อไป
หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวินา
นะคะหรือ
เป่ายิงฉุบ
ที
ตาจีจีแล้วค่ะ
ขอยิงฉุบก่อน
ผัดกันคนละ อ๋ออ่าจีจีภาพที่สองนะคะ เดี๋ยวพ่อเพื่อนใครจับเวลานะ เดี๋ยวดูจีจีจะได้ภาพยากกว่าจีจีหยิบภาพที่สองของจีจีเลยค่ะ
นี่ค่ะ อยากมากเลยนะคะ
หนูเอายากทุกรูปอ่ะหนูอ่ะฮะ
เอาก็มันจริงนี่นา
เอาพอจีจีพร้อมยัง
พอแล้ว
พอเพื่อนนับ one
ชื่อ ชื่อ
go
ก็
พอเพื่อนว่าใครเสร็จก่อนหนูกับจีจี
หนูเร็ว
หรือเร็วล่ะบอกเพื่อนๆซิว่าใครจะชนะ
หนูเร็วชนะก่อน หนูเร็วก่อน
เออทำดีๆบอกเพื่อนๆซิว่าใครจะชนะ บอกเพื่อนๆยังบอกเพื่อน
พาเพลิน
เนาะพอเพยชนะเหรอคะอืม
ชนะเร็วมาก
ชนะเร็วมากอุ้ยจีจีไปไวมากเลยภาพเนี้ย
ตีไปไว กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงสามสิบวิเลยอะ เห็นไหมจีจีเริ่มชำนาญแล้วเนี่ย
ต่อนานได้ต่อนานอยู่
เราจะดูว่าจีจีตอบถูกหรือเปล่า
ต่อจะหมด
ป๊าป๊าสงสัยจีจีจะไม่ถึงนาทีแน่เลยอะ
ที่ต่อ
โอ้ยอย่ากดดันได้ไหม
ต่อจะถูก
นี่สุดยอดอะ
เสร็จแล้วกด
ห้าสิบสามวินาท
อื้อหือี
จีจีชนะลูกภาพนี้ตบมือให้จีจีหน่อย โอเค แล้วเราจะไป
แต่พอ
ยกที่สามยกสุดท้ายกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวหมาจะให้เด็กๆนอนแล้วนะ เพราะว่าเริ่มมืดแล้วค่ะ ใช่ไหมคะป๊าป๊า
ใช่ค่ะ
โอเคมาจีช่วย
นี่ดูผลงานของ นี่นะคะคือภาพที่พอใจต่อขึ้นมานะคะภายใน ห้าสิบสาม วินาทีนั่นเอ
นี่ดูเวลายืนยันนะคะ
ง
สามนาทีเก่งมากเลยค่ะ อ่ะเราจะเริ่มยกที่สามกันแล้วนะคะ เป็น โอ้ย ทุกคน ดูสิ <laughs> ให้เพื่อนๆดูอ่า
เออ
เหมือนในภาพนี้นะคะ
อืมน่าจะง่ายอยู่ค่ะ
โอเค
Three, two, one, go!
go อันนี้ก่อนเร็วๆมาเพื่อน อันนี้ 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 วางนี่วางนี่วางนี่
เดี๋ยวสมาธิกันนะคะ
นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้ วางนี่วางนี่ อ่า อันนี้ อันนี้
ลง
อันนี้ อันนี้ วาง นี่แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ นี่วางนี้ อ่าแล้วก็อันนี้อันนี้ วางตรงนี้ โอเค แล้วก็สี่เหลี่ยมนี้ วางตรงนี้ วางตรงนี้ แล้วก็อันนี้ วางตรงนี้ อืม เดี๋ยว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 ให้มันหมุนก่อน นี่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  วางตรงนี้ นี่โอเคเอาประมาณอันนี้อันเล็กอันเล็ก วางนี่ เอออีกอันนึงอันเล็กอันนึง วางนี้ เอออันใหญ่วางนี้ อันใหญ่วางวางนี่อันใหญ่อันนึงลูก วางตรงนี้ แล้วก็อันเล็กสองอันวาง วางทีละอัน เร็วเร็วเร็ว อีกอันนึง
หนึ่งนาทีแล้วค่ะพ่อเพิ่น หนึ่งนาทีสิบสามวินาทีนะคะ
เย้ภาพต่อไปเอาเพื่อนๆโชว์เพื่อนๆดูก่อนนี่อ่าเทปมันอยากเป่ายิงฉุบแต่ว่าจะให้เพื่อนๆเป่ายิงฉุบอ่าเพื่อนๆเป่ายิงฉุบกันจีจีค่ะ
ไป
ยิง ฉุบ
ชุบ
จีจีชนะ
อ้าวพอเพลินไม่ได้ออกคอร์สเหรอคะ ฮะ
เอามันออกค้อนไงแต่จีจีชนะไงวันนี้ตาจีจีเล่น
เอาเหรอ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอดูหน้าพอเพลินสิคะ อื้อหือ
อ๋อพ่อใครชนะเมื่อกี้ใครชนะ พอเพลินชนะ
อ่าตาจีจีเร็วค่ะ
ตาจีจีอ่ายกนี้นะคะ ยกแรกใครชนะคะพอเพลินชนะพอเพลินได้หนึ่งนาทีสี่สิบวินาที
ยกแรกพอเพลินชนะค่ะ ใช่ยกที่สองจีจีชนะค่ะ
ยกที่สอง จีจีชนะอ่าดูยกที่สามนี้ใครจะชนะ
เอากลับไปละ
อ่า เดี๋ยวพอเพลินตกไม้กางเขน
ไหนคะ
มันก็แค่
อ่ามา
มันก็แค่ใกล้บัว
ลอยมวกเลยเหรอ
อืม อ่าเตรียมตัวเลยค่ะ
อ่ะเตรียมตัวแล้วพอเพลิน พอเพลินนับพอเพลินนับ one two three go แล้วกด
หยุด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 ยังไม่พร้อม
อ่ะให้น้องนับนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ให้น้อง
หนึ่ง
สอง
one
สอง
two
สาม
three go เก่งมาก
อ่ะตบมือให้กำลังใจ
จีโซโลจีจีโซทูจีจีทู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 
อันนี้เราโอเคยัง
เมาทีล่าสัตว์เมาทีล่าสัตว์
มีแค่ว่าหาผี
เอาแพ้ข้าวเอาแพ้ข้าวไว้วันหนึ่งหนึ่งเกีย
ไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ
มันเถาม่วง
เอา
มันเถาม่วง
มันเถาม่วงคืออะไร
โอ้ยใกล้เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ย เสร็จเสร็จจะเสร็จแล้วอ่ะ ถูกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน
เสร็จแล้ว
ห้าสิบเอ็ดวินาทีค่ะ
เย้
โอ
อื้ม จีจีชนะนะคะ
สรุปนะคะ วันนี้นะคะจีจีเป็นผู้ชนะนะคะขอขอตบมือให้จีจีหน่อยค่ะ อ่ะมาจะถามความรู้สึกของเด็กๆนะคะ จีจีรู้สึกยังไงกับเกมนี้คะ
รู้สึกว่ามันช่วยแบบเออคิดแล้วก็แบบว่า
อืม ฝึกทักษะ
อืม ใช่ค่ะ
ฝึกทักษะนะคะ
ฝึกทักษะ แล้วก็แบบได้แข่ง
อ
ได้ความสืนุกด้วย
มได้ความสนุกสนานด้วย รวมๆแล้วนะคะอของเล่นชิ้นนี้นะคะหมายมาว่ามีประโยชน์สำหรับเด็กๆนะคะ ถึงแม้จะเหมาะสำหรับเด็กแปดขวบขึ้นไปนะคะ แต่ว่าน้องพอเพลินอ่ะก็ต่อได้นะคะ ใช่ไหมน้องพอเพลินก็ต่อได้ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นต่อกัน
สำหรับวันนี้นะคะจีกับเพื่อนนะคะ ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไม่บายนะนะนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบ
ย
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
าย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดกันมาเยอะๆเลยนะ